สวัสดีครับผมนัทนะครับจากเพจ Number9 Option นะครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาทำวันตลาด OTC กับวันธรรมดาเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งผมได้ทำบน Facebook มาละ ผมได้ยอดแชร์ก็ประมาณ 50 กว่านะครับ ซึ่งผมคิดว่า มันน่าจะทำให้เข้าใจง่ายกว่าเดิมนะครับ โดยการทำเป็นคลิปนะครับผมโอเคนะครับ ซึ่งตลาดวันธรรมดากับ OTC เนี่ยเพื่อนๆพี่ก็คงรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าบนตลาด OTC เนี่ยมีบน IQ Option เนาะก็จะมีเทรดเสาร์อาทิตย์ด้วย ซึ่งกราฟเนี่ย ก็อาจจะค่อนข้างแรงนะครับ หรืออาจจะเล่นได้เลยนะครับ ก็มาดูนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปนะครับ ตลาดวันธรรมดากับตลาดวัน OTC นะครับผมก็ หลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือเป็น แยกวันก่อนนะครับ ว่าวันตลาด OTC กับตลาดวันธรรมดาเนี่ย มีจุดเด่นจุดด้อยยังไง แล้วก็คุณสมบัติยังไงนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือให้ดูลักษณะของกราฟนะครับ ว่า วันตลาด OTC เนี่ยกับวันธรรมดาเนี่ย มันวิ่งยังไงนะครับ โอเค มาอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือวันตลาดธรรมดานะครับ ช่วงของกราฟในวันธรรมดาเนี่ยอย่างที่ผมสรุปไว้ข้างต้นนะครับ คือช่วงเช้าเนี่ยจะเคลื่อนตัวช้านะครับ ก็เพราะว่า ตลาดเนี่ยมันยังไม่เปิดมากนะครับ อาจจะทำให้กราฟเนี่ยเคลื่อนตัวช้าได้นะครับ ส่วนมากผมจะเทรดในช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นแล้วก็ช่วงดึกนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยกราฟเริ่มมี volume มากขึ้นละ แล้วก็เริ่มมีคู่เงินมากขึ้น ถ้าสังเกตดูนะครับว่าประมาณบ่าย ประมาณ 13.00 เนี่ย มันก็จะมีเพิ่มมาอีกนิดนึง พอมาถึงบ่าย2ปุ๊บก็จะเพิ่มมาบ่าย3ก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงเย็นๆเย็นๆประมาณ5โมง6โมงทุ่มอย่างเงี้ย กราฟก็เริ่มเยอะละ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็จะเริ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าช่วงเช้าๆก็เปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยนิดหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ วันธรรมดาเนี่ยก็มี ข้อตำหนิอีกอย่างก็คือว่าเวลามีข่าวเนี่ย มันจะผันผวนทันทีเลยนะครับ อย่างเช่น Non-Farm อย่างเงี้ย วันศุกร์แรกของเดือนอะไรอย่างเงี้ย ปุ๊บมันมาปุ๊บมันก็จะพุ่งปี๊ดเลยนะครับเนาะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตลาดของ OTC นะครับผม ตลาดของ OTC เนี่ยข้อดีข้อเสน่ห์มันเนี่ยคือเช้าบ่ายเย็นค่ำเนี่ยทุกเวลาเนี่ยถ้ามันแรงนะครับ มันก็จะแรงเสมอต้นเสมอปลายแหละครับ จากที่ผมสังเกตมานะ พอมัน เบาหรือมันไม่แรงเนี่ย มันก็อาจจะมีช่วงหนึ่งที่แรงบางช่วงหนึ่งที่เบานะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยถ้ามันแรงเนี่ยหรือแรงนี่หมายถึงว่าเล่นเล่นแทบไม่ได้นะครับ ในเทคนิค SMA5 เนาะ มันก็จะ ยังไงมันก็จะทั้งวันเลยนะครับแต่ถ้าวันไหนเล่นได้เนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่เล่นไม่ได้บ้างก็มีแต่มีน้อยนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคก็เป็นปูดป้าในบางช่วงนะครับที่ผมพิมพ์มาสรุปลงไปนี่เนาะ ต่อไปนะครับผมผลกำไรนะครับ ผลกำไรเนี่ยวันธรรมดากับวันตลาด OTC เนี่ยต่างกันแน่นอนนะครับเพราะว่าวันธรรมดาเนี่ยถ้าช่วงเช้าๆเนี่ยมันจะน้อยมาก ถ้าช่วงบ่ายไปละมันก็จะเริ่มมาเยอะขึ้นมา 80-89% เลยนะครับผม ก็ค่าเฉลี่ยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยที่ผมเจอบ่อยๆนะน่าจะสัก78 80นะครับ88 85 86 84ประมาณนี้แหละครับที่เจอเยอะๆนะ ส่วนน้อยมากที่จะขึ้น 100% 99 98อย่างเงี้ยในวันธรรมดาเนาะ แต่มาเทียบกับวัน OTC เนาะ วัน OTC เนี่ยส่วนมากที่ผมเจอเนี่ย80 อัพนะครับถึง90บางครั้งยืนพื้น90ถึง95เลยบางครั้งก็ 100% เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากขึ้นเนี่ย กราฟก็จะผันผวนเยอะขึ้นนะครับ ตามเขาเรียกว่ายังไงอะ ตามความเสี่ยงนะครับถ้าเขาจ่ายเยอะกราฟแน่นอนก็ต้องผันผวนแน่นอนนะครับผม ซึ่งก็ไม่มีอะไรที่มัน ง่ายได้นะครับแบบ 100% อย่างเงี้ยแล้วกราฟดีๆอย่างเงี้ยอาจจะมีน้อยนะครับ ต่อไปนะครับความยากนะครับในวันธรรมดากับวันตลาด OTC เนี่ย ความยากนี่ผม ให้เป็นในเรื่องของเทคนิคดีกว่ากับแล้วแต่บุคคลเนาะซึ่งความยากเนี่ย ผมว่าวันธรรมดาเนี่ย มันจะมีข่าวนะครับตามที่ผมสรุปในหน้านี้เนาะก็คือมีข่าว Forex ซึ่งเราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับเฮ้ยวันนี้มีข่าว1 ทุ่มนะเราอาจจะเล่น2 ทุ่มอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย แต่กราฟเนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่นตอนเย็นดีกว่าเพราะว่าถ้าตอนเช้าเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเราเล่นเทคนิค SMA5 เทคนิคผมนะ มันก็จะแบบกราฟมาเคลื่อนตัวช้าไงพอมันเคลื่อนตัวช้าใช่ไหมครับผมเวลาเข้าเดินเนี่ย มันก็จะอาจจะแบบกราฟไม่ไปสักทีอาจจะเสมอเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับเล่นช่วงบ่ายช่วงเย็นอย่างงี้นะครับผมแต่วันตลาด OTC เนี่ยถ้าวันไหนกราฟดีเนี่ยอย่างที่ผมสรุปไว้เนี่ย มันก็จะแรงมันก็จะดีทั้งวันเลย มีแรงไปด้วยสวยอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้ากราฟที่ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย โหมันก็จะไม่ค่อยดีทั้งวันเลยนะครับที่ผมเคยเจอมาเนี่ยอย่างผมปล่อยในห้องสัญญาณในห้องเรียนผมเนาะ บางวันเนี่ยโหวันเสาร์เงี้ย โห loss เยอะมากแต่พอวันอาทิตย์ปุ๊บโห win ติดกันเป็นป่าเขียวเลยก็มีนะครับ ก็แล้วแต่วันแล้วก็ขึ้นอยู่แต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้ fix อะไรมากมายเนาะ โอเค ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ โดยเฉลี่ยนี่ก็เป็นบทสรุปนะครับผมได้บอกไว้ว่า ยากง่ายพอกันนะครับผมอยู่ที่วันนะครับ อย่างว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย อาจจะมีวันดีสัก3วัน เพราะว่ามันมี5วันใช่ไหมครับ วันดีสัก3วันมันไม่ดีสัก2วันอย่างเงี้ย ก็เราก็ถือว่ามันก็ make sense มันก็ match กันดีนะว่า มันก็พอกันนั่นแหละ แต่ถ้ามันไม่ดีทุกวันเลยมันก็ เป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้ครับ แต่นานๆมาทีนะครับผม อาจจะช่วงตอนปีใหม่อย่างเงี้ยหรือสิ้นปีอย่างเงี้ยโหโหเล่นแทบไม่ได้เลยครับ มันอาจจะแรงเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ หน้านี้เป็นการสรุป ในการใช้เทคนิค SMA 5 เนาะ ผมสรุปไว้ว่านะครับวันธรรมดาเนี่ย ส่วนมากจะเข้าในบางช่วงนะครับ หน้านี้ผมพิมพ์ผิดเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายจาก คำพูดผมเลยเนาะก็คือ SMA 5 เนี่ยในวันธรรมดาเนี่ย เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันเข้าเทคนิคกับบางช่วงอะครับ เนาะ ก็คือว่าสมมติว่าช่วงเช้าเนี่ยไม่เข้าละช่วงบ่ายเนี่ยเข้าช่วงเย็นไม่เข้าช่วงค่ำเข้าอะไรประมาณนี้นะครับก็ เราก็ต้องลอง test ก่อนแต่ OTC เนี่ยเมื่อกราฟเข้าเทคนิคแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าตลอดนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าเราเล่นช่วงเช้าเนี่ยเฮ้ยเทคนิคเข้า พอบ่ายปุ๊บ ก็ยังเข้าอยู่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง OTC นี่ก็จะเป็นตลาดที่ ถ้ามันดีก็ดีตลอด ผมคิดประมาณนี้นะครับแต่ไม่ถึงกับดีตลอดแบบดีทุกเวลาอย่างนี้ไม่ใช่เนาะอาจจะดีแบบเช้าก็ดี เที่ยงอ่ะไม่ค่อยดีละบ่ายดีอย่างเงี้ยคือมันดีเยอะกว่าตอนที่เป็น ไม่ดีอะครับ งงไหมก็ประมาณว่าถ้า OTC เนี่ยถ้ามันไม่ดีเนี่ยโอ้โหมันก็จะไม่ดีเยอะกว่าดีอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะ ถามว่าจะเข้าเทคนิคตอนไหน เข้าเทคนิคตอนที่กราฟดีนะครับซึ่งกราฟดีดูยังไงนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูท้ายคลิปเนาะ โอเค มาสรุปกันนะครับว่าแล้วเทรดวันไหนดีกว่ากัน นะครับก็มาตรงนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่านะครับ เทรดวันไหนก็ดีหมดแหละครับผมแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเทรดวันไหนนั่นเอง เราสะดวกวันไหนแล้ววันที่เราสะดวกเนี่ยกราฟมันเป็นใจหรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าเฮ้ยสมมุติว่าเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย เราว่างเสาร์อาทิตย์พอเรามาเทรดเสาร์อาทิตย์ปุ๊บ พอมาวันเสาร์ปุ๊บเราลอง test ไปละมันไม่เข้าเทคนิคเลย อะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยไปนะครับ อาจจะบ่ายมาเทรดนี้เย็นมาเทรดอีกทีนึงอาจจะเป็นบัญชีทดลองก่อนก็ได้หรืออาจจะเป็นบัญชีจริงแล้วก็วางเงินน้อยๆก่อน พอมันไม่เข้าปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์อาจจะเข้าก็ได้ครับเพราะว่าผมเจอบ่อยมากตอนที่ผมปล่อยสัญญาณเนาะเสาร์ไม่ดีอาทิตย์ดีเสาร์ดีอาทิตย์ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องลองกันนะครับซึ่งเราก็ไม่ confirm ว่าเฮ้ยต้องเทรดวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะอะไรอย่างนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับมันอยู่ที่แต่เทคนิคแล้วก็อยู่ที่กราฟเลยครับผม โอเค ต่อจากไปนี้ก็จะเป็นการเทรดนะครับโดย เขาเรียกว่าโดยกราฟจริงนะครับโดยที่เป็น กราฟตลาด OTC กับวันธรรมดานะครับผมโอเคก็ไปดูกันเลยนะครับ
บวกเวลาแล้วก็พุทลงมานะครับ โอเคนี่นะครับผมนี่คือแนวรับแนวต้านนะครับสังเกตดูซ้ายมือเนาะ ว่ามันจะมีแนวสัมผัสอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ SMA 5 ก็กำลังลงมาแล้วนะครับก็คือง่ายๆนะครับคือ SMA 5 อยู่ล่างให้กดลงมา อยู่บนให้กดขึ้นนะครับแต่แนะนำว่าให้กดตามเทรนดีกว่านะครับ อย่างในรูปนี้มันจะเป็นเทรนลงแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งแรงลงมันก็มีมากแล้วก็มันก็เจอแนวต้านด้วยแล้วก็ SMA 5 ชี้ลงด้วยนี่นะครับก็เป็นจุดที่เราจะพิจารณาเข้าออเดอร์นะครับ แต่ถ้าเรากดลงในเทรนขาขึ้นเนี่ยเราก็ต้องรอดูจังหวะดีๆนะครับว่า SMA 5 เนี่ยมันโค้งลงแล้วก็เป็น pattern กลืนกินนะครับ หรือเป็น pattern อะไรก็ได้ที่มันเป็นบ่งบอกถึงลักษณะขาลงนะครับผม ก็สามารถเข้าได้เนาะ ตอนนี้ก็โอกาส win ก็มีสูงมากเลยนะครับแต่แน่นอนครับในตลาดไม่มีอะไรแน่นอน 100% ครับ จะสังเกตนะครับว่ากราฟนี่เดี๋ยวจะไส้ยาวขึ้นไปนะครับ เหมือนมันเจอแนวที่ผมชี้ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ถ้าตีแนวเนี่ยถ้าตีแนวจริงๆควรตีแนวรับไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ากราฟเนี่ยมันจะลงมาถึงตรงไหนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ตีแนวรับเนี่ยเราอาจจะแบบเข้าปุ๊บอ้าวใกล้แนวรับพอดีเลยอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะทำให้แพ้ได้นะครับ โอเคต่อมานี้ก็ win ไปนะครับก็เกือบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับตอนนี้ได้108เหรียญแล้วนะครับผม เงินแล้วก็เทรดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบ เน้นเรื่องเงินเท่าไหร่นะครับก็เน้นชิวๆไปนะครับ ดูเจนะครับแท่งก่อนหน้านี้มีแรงค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ SMA 5 ยังขึ้นอยู่แล้วไปเทรนขาขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเอาออกมาให้ดูเนาะ ผมกดใน3วิสุดท้ายนะครับเพราะว่า รอมันย่อลงมามากๆแล้วเนี่ยมันไม่ลงมานะครับผมก็เลยตัดสินใจกดไปเลยดีกว่านะครับ เพราะมองแล้วว่ามันน่าจะขึ้นต่ออีกสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับนี่เป็นเทรนขึ้นนะครับแล้วก็ทะลุมาแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้ตีเส้นนะครับเนาะ สังเกตแท่งแดงนะครับสองแท่งซ้าย มันเกิดแนวแต่แนวตรงนี้มันทะลุไปแล้วนะครับผมเราก็สามารถกดขึ้นไปได้เนาะ ครับผมตอนนี้ก็แน่นอนเป็นเทรนขึ้นนะครับแล้วเราก็รอจังหวะได้เลยนะครับตอนนี้เราให้ค่าสำคัญที่ GBP USD นะครับ ตอนนี้เป็นค้อนนะครับสังเกตไส้ด้านล่างเยอะแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆกลืนกินด้วยนะครับแล้วก็เป็นเทรนขึ้นด้วย ซึ่งเราก็รอจังหวะที่กราฟย่อตัวนะครับ โอเค รอกราฟย่อตัว ไม่มีแนวไหนที่จะมากั้นเรานะครับโอเคแล้วรอเส้น SMA 5 ชี้ขึ้นนะครับเป็นการที่ เราจะได้แบบครบสูตรนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราเทรดได้ไม่ครบสูตรนะอาจจะสูญเสียเงินส่วนนั้นไปได้เลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ที่ผลักขึ้นมาอย่างนี้เพราะว่ามันเจอแรงซื้อดันขึ้นมานะครับผม เราก็เลยมั่นใจระดับหนึ่งว่าโอเคแรงซื้อมาละณตรงนี้ มือมันไปลั่นที่ทัชแพดนะครับซึ่งผมยังไม่ได้กดนะครับถ้าผมกดเนี่ยผมก็จะรอย่อลงมาหน่อยนะครับแต่ก็เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งที่ win นะครับไม้นี้เนาะ โอเค สำหรับการเทรดเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ถ้ามือใหม่หรือคนที่ฝึกเล่น SMA 5ก็คือมองเทรนก่อนอันดับแรก 2 หาแนวรับแนวต้าน 3 คือดูลักษณะแท่งเทียนนะครับผม 4 ดูรูปแบบของแท่งเทียนนะครับว่ารูปแบบนี้เป็นรูปแบบกินกินขาขึ้นขาลงหรือเป็นอะไรนะครับผมก็ให้ดูให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยเข้าออเดอร์นะครับไม่มีอะไรยากครับ ครั้งแรกมันก็ยากหมดแหละเนาะแต่ก็ลองฝึกไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะอย่าเพิ่งท้อนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเราด้วยนะครับเพจ Number9OPTION แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ โอเคนะครับออเดอร์นี้ผมก็จะกด put ลงมานะครับ ไม้นี้คือผมจะกด all in เลยนะครับ เนื่องจากว่าอะไรนะครับ คุณเห็นค้อนไหมครับ เดี๋ยวผมจะวงมาให้เนาะเนี่ยค้อนตัวนี้แหละครับ ค้อนตัวนี้มันทำอะไร มันมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ถ้าสังเกตดูดีนะครับเนาะตรงนี้จะเป็นแนวรับนะครับ แล้วค้อนเนี่ยมันทะลุแนวรับมาเรียบร้อยแล้ว มันเกิดการขึ้นไปแล้วมันก็ลงมานะครับ เนื่องจากว่าแรงขายมากระทำนั่นเองเนาะเมื่อแรงขายมากระทำปุ๊บมันก็จะสามารถส่งกราฟลงมาได้นะครับ ผมก็เลยมั่นใจอยู่นิดนึงว่าโอเคทางนี้น่าจะลงแล้วแหละ เนาะ ก็รอดูนะครับ โอเคจะ win หรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับ win นะครับตอนนี้เราก็มี 54.41 แล้วนะครับโอเคออเดอร์นี้ก็ basic มากนะครับเนาะ ผมก็โพสต์อยู่บ่อยนะครับใน YouTube ไปติดตามชมกันได้เนาะ โอเคนะครับออเดอร์นี้ เป็นแบบคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยครับ โอเค ผมก็จะกด all in เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้คือมันเป็นเทรนลงถูกไหมครับแต่อันนี้เป็นเทรนขึ้นเนาะเทรนขึ้นเรารอมันย่อแล้วเราก็กด call ขึ้นไปนะครับแต่จังหวะนี้อาจจะเสียวนิดนึงนะครับไปดูกันเนาะว่าเสียวยังไงนะครับ จะสังเกตว่า มันจะมี doji นะครับเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้เนาะนี่ doji ตรงเนี้ย มันก็จะ ยังไงมี doji ปุ๊บแล้วไอ้ก่อนนะ doji ตั้งเส้น กราฟจะส่งขึ้นนะครับ จะส่งขึ้นไปตามเทรนเนาะ ผมขอเข้าไปดูที่5วิหน่อยแล้วกันเนาะว่าเอ้ยมันจะชนะหรือเปล่านะครับเราจะล้างพอร์ตไหม นะครับ โอเคเนาะ OTC วันอาทิตย์นี่คือไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะครับคือประมาณว่าเฮ้ย
เป็นไงกันบ้างครับกับการเทรดนะครับวันตลาดธรรมดากับตลาด OTC นะครับซึ่งจะสังเกตว่ามันแทบไม่ค่อยแตกต่างกันเลยนะครับเพราะว่า วันธรรมดาเนี่ยที่เราเทรดเนี่ยเราเทรดในเวลาที่ประมาณบ่ายกว่าๆละซึ่งเป็นกราฟที่มี volume นะครับแล้วก็ในวัน OTC เนี่ยผมก็เทรดในช่วงบ่ายๆเหมือนกันก็มี volume เหมือนกันนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่อาจจะแตกต่างกันที่พฤติกรรมของกราฟนะครับ OTC เนี่ย จะสังเกตว่าวิธีท้ายเนี่ยออเดอร์สุดท้ายนะครับลองไปย้อนดูได้เนาะ ผมจะแพ้ละพอ 5 วิสุดท้ายกันพุ่งขึ้นมาปี๊ดเลยอย่างเงี้ย นี่คือเป็นลักษณะนิสัยของ OTC เนาะ ซึ่งมันก็จะปูดปาดอย่างนี้แหละ แต่ถ้าเป็นมันธรรมดาเนี่ยอาจจะช้านิดนึง แต่ถ้าจะปูดปาดจริงๆ อาจจะต้องมีข่าวนะครับ มีข่าวหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่กราฟแรงหรือเศรษฐกิจโลกผันผวนอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ได้สรุปประมาณนี้นะครับผม ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปไล่ตอบเนาะ ก็ ท้ายสุดนะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Number9OPTION ของเราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ